ว้าวปีกมังกรสุดเท่บอกเลยก็ต้องมีกันแล้วเลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีบอกเลยว่าเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะกับแบบแบบนี้ใครที่ยังไม่รู้วิธีการเล่นหรือยังไม่เคยทำเลยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะพี่แป้งสอนครบแล้วเรียบร้อยวันนี้นะคะพี่แป้งลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะเป็นกีตาร์นะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะก่อนที่จะไปรับชมกันน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่แป้งต้องกดแล้วนะจะได้ถึงสองแสนไวๆเราไปดูวิธีการเล่นกันได้เลยเข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
Okay.
แล้วของวันนี้นะคะที่พี่แป้งพาน้องมาเอาก็คือปีกนั่นคือของชิ้นที่ห้าสำหรับแบบนี้นั่นเองซึ่งน้องคนไหนนะคะที่ยังไม่เคยดูพี่แป้งทำนะคะในแมปแบบนี้นะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยของชิ้นนี้นะคะที่พี่แป้งจะพาน้องๆไปเอาเนี่ยก็คือปีกมังกรซึ่งตอนแรกเราก็จะตัวผอมแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นแบบพอยพี่แป้งใจเกเรอีกงานเหรอโอ้นะก็คือของวันที่ห้าของเราก็จะคือปีกมังกรนั่นเองนะคะน้องๆนี่ตอนแรกนะคะน้องๆคือวันที่สี่นะคะเราจะได้หัวมังกรนะแล้ววันที่สามนะคะน้องๆก็จะเป็นมงกุฎวันที่สองก็จะเป็นออร่าวันแรกก็จะเป็นหัวแอปเปิลสีทองซึ่งหากน้องๆคนไหนนะคะที่ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยเมื่อเราเข้ามาเนี่ยตัวเราจะเล็กมากๆให้น้องๆนะคะลากของแบบนี้นะคะนี่กด E นะคะแล้วก็ลากของไปแบบนี้ตอนแรกเราตัวเล็กนะคะจากนั้นเมื่อเราได้ point มาเนี่ยหรือได้เหรียญมานะคะให้เราไปออกกำลังกายให้มันตัวใหญ่แบบพี่แป้งโดยการที่มาตรงนี้แล้วก็กด E ออกกำลังกายนั่นเองนี่นี่นะคะกดข้างล่างแบบนี้จากนั้นนะคะตัวน้องๆจะใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถลากของได้ครบทั้งห้าชิ้นจำไว้นะคะน้องๆต้องลากของให้ครบห้าชิ้นหรือไม่พาน้องๆนะคะไปออกกำลังกายแล้วตรงนี้นะคะมีพละกำลังเยอะให้น้องๆมาตรงนี้เลยค่ะมาเพื่อท้าทายเลยเรานะกำลังเยอะแล้วเราจะลากคนทั้งสามคนนี้หากน้องๆนะคะลากแล้วนะคะหนึ่งวันวันแรกน้องก็จะได้หัวแอปเปิลนั่นเองวันที่สองก็จะได้นั่นเองเนี่ยที่พี่แป้งบอกนะคะพอน้องๆลากไปแล้วหนึ่งครั้งมันจะติดเวลา cooldown ตรงนี้จะมีเวลานับถอยหลังอยู่นั่นเองให้น้องๆนะคะมา login ใหม่ในวันที่สองนะคะน้องๆก็จะได้ของชิ้นที่สองค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่แป้งก็จะลากทั้งสามคนนี้นะคะแล้วก็กดดึงดึงดึงไปเฮ้ยวันนี้พี่แป้งไม่ได้ลากสามคนพี่แป้งลากกับมังกรเฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะไม่มีขยับไม่ขยับเลยเรานะคะจะต้องไปออกกำลังกายเพิ่มนะคะแบบนี้น้องๆก็จะต้องออกกำลังกายเพิ่มนะคะหากน้องๆไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถลากได้นะคะน้องนี่แป้งก็จะลากไปนะคะแล้วมันติดไข่เนี่ยมันติดไข่เนี่ย เออเราก็ลากแบบนี้นะคะเราสามารถเพิ่มของ option ของเราได้นะถ้าเราจะลดนะคะก็กดตรงนี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าลากมงกุฎนะคะเราจะได้ของเยอะที่สุดโหตอนแรกพี่แป้งก็คิดว่าพี่แป้งก็ต้องแค่ลากกับสามคนเหมือนเดิมนะคะในทุกๆวันเออวันนี้ลากกับมังกรจะเอาอะไรไปชนะซึ่งน้องๆก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหากเรามาลากวันที่ห้านะคะเราจะต้องลากกับของที่ใหญ่กว่าเดิมฉะนั้นน้องๆจะต้องมีพละกำลังมากกว่า สองพัน แน่นอนนะคะก็ต้องลองทำดูมาลองออกกำลังกายก่อนนะไม่งั้นนะบอกเลยว่าไม่รอดไม่ผ่านแล้วไม่ได้ปีกเด้อมันสามารถลากของสองชิ้นได้นะคะน้องๆลองดูนะแป้งลากของเรียบร้อยแล้วพี่แป้งก็จะไปออกกำลังกายแล้วจ้าเวลาเราออกกำลังกายนะคะเมื่อเราเวลสูงขึ้นเนี่ยน้องๆก็จะมีค่าใช้จ่ายในการออกกำลังกายแต่ละครั้งมากขึ้นนั่นเองค่ะจากนั้นนะคะเมื่อน้องๆนะคะคิดว่าตัวเองตัวใหญ่พอแล้วนะคะก็ให้น้องๆมาดึงกับมังกรอีกฮึบฮึบเย้ชนะแล้วพี่แป้งใช้ทั้งหมดนะคะ สองพันสองร้อยเจ็ด นะคะน้องๆไปเลยจ้า ฮึบนี่เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ login วันที่ห้าเนี่ยน้องๆก็มาเปิดได้เลยนะคะกับกล่องสมบัติด้านในด้านล่างขวาก็จะขึ้นแล้วนะคะแล้วเราก็จะได้ปีกแล้วเรียบร้อยว้าวบอกเลยนะคะว่าทำไม่ยากนะคะพี่แป้งใช้เวลาฟาร์มนิดเดียวเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าของมันได้จริงไหมแล้วทั้งห้าชิ้นมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยว้าวว้าวแล้วพี่แป้งก็ได้แล้วนะคะก็ปีกมังกรโอ้โหครบเซตเลยนะมีปีกมังกรหัวมังกรโอ้โห แล้วก็มงกุฎนะคะน้องๆแล้วก็ออร่าแล้วก็หัวแอปเปิลซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะพี่แป้งได้สอนน้องๆไปแล้วนะคะกับกีตาร์ลับบี้นะคะบอกเลยว่าทำง่ายมากๆย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะว้าวบอกแล้วใช่ไหมคะว่าง่ายมากๆน้องๆคนไหนนะคะทำครบห้าชิ้นแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะวันนี้นะคะมีอีกหนึ่งคลิปตอนห้าโมงเย็นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ